เปิดตัวสมาร์ทโฟนพับจอใหม่จาก Huawei nova Flip S ที่ถูกกว่าเดิมและมีสีสันสดใส คุณเคยคิดว่าจะมีวันที่สมาร์ทโฟนพับจอจะเป็นของฝีมือได้ไหม กับราคาที่เบาๆในกระเป๋าเงินวันนี้ Huawei มาเปิดตัว nova Flip S ที่เป็นการพัฒนาต่อเนื่องจากรุ่นแรกพร้อมกับสีสันใหม่ที่สะดุดตาและราคาที่ถูกกว่าเดิมอีกด้วย Huawei nova Flip S ได้ใช้ชิปเซ็ต Kirin Series แปด จาก HiSilicon ซึ่งเป็นภาคธุรกิจพัฒนาชิปของ Huawei ที่มีการปรับปรุงจาก Kirin แปดศูนย์สองศูนย์ ที่เป็นเครื่องพับจอระดับกลางดีไซน์พรีเมียมชิปเซ็ตใหม่นี้มีการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นพร้อมกับการติดตั้งแกน ซี พี ยู ซี พี ยู และชิปกราฟิก จี พี ยู ที่เหมาะสม Kirin แปดศูนย์สามศูนย์ มีการปรับปรุงให้มีแกน ซี พี ยู ระดับ Prime ที่ความเร็วสูงสุด สองจุดสองเก้า กิกะเฮิรตซ์สำหรับประมวลผลอย่างเต็มศักยภาพและแกน ซี พี ยู ระดับ Performance ที่ความเร็วสูงสุด สองจุดศูนย์ห้า กิกะเฮิรตซ์สำหรับประมวลผลงานทั่วไปอย่างเต็มประสิทธิภาพและแกน ซี พี ยู ระดับ Efficiency ที่ความเร็วสูงสุด หนึ่งจุดสามศูนย์ กิกะเฮิรตซ์สำหรับประมวลผลแบบประหยัดพลังงานพร้อมกับชิปกราฟิก Maleoon เก้าร้อยยี่สิบ ที่ช่วยให้ประสิทธิภาพการแสดงภาพเพิ่มขึ้นสเปคด้านอื่นๆของ nova Flip S ยังคงใกล้เคียงกับรุ่นแรกรวมถึงแผงหน้าจอ แอล อี ดี ขนาด สองจุดหนึ่งสี่ นิ้วบนฝาพับและแผงหน้าจอ แอล อี ดี แบบพับด้วยความละเอียด Full เอช ดี พร้อมเทคโนโลยี ที พี โอ ที่ช่วยให้ปรับ Refresh Rate Dynamic ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ตามความเหมาะสมของเนื้อหาที่ปรากฏบนหน้าจอ ด้านระบบการชาร์จแบตเตอรี่ก็ยังคงเหมือนกับรุ่นแรกความจุ สี่พันสี่ร้อย เอ็ม เอ เอช รองรับการชาร์จไฟระดับ หกสิบหก ดับเบิลยู และทำงานบนซอฟต์แวร์ HarmonyOS ห้าจุดหนึ่ง ที่ Huawei พัฒนาขึ้นด้านระบบการถ่ายภาพมีกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง ultra ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้องเซลฟี่ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ทำให้การถ่ายภาพของคุณมีคุณภาพสูงและเต็มไปด้วยรายละเอียด Huawei nova Flip S มีราคาเริ่มต้นที่ สามพันสามร้อยแปดสิบแปด หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท สำหรับเวอร์ชันแรม แปด จี บี และ Storage สองร้อยห้าสิบหก จี บี ซึ่งทำให้เป็นสมาร์ทโฟนพับจอที่มีราคาประหยัดที่สุดในประเทศจีนมีตัวเครื่องสี Feather Black White Azure Blue Green Soft Pink และ Star Black ที่สะดุดตาและสดใส คุณคิดว่าจะได้ลองใช้สมาร์ทโฟนพับจอที่มีราคาประหยัดและมีคุณภาพสูงแบบนี้ไหม ลองเป็นเจ้าของ nova Flip S ที่มีสีสันสดใสและสเปคที่เหมาะสมกับคุณละกัน